I can see. I wake you're, and when I sleep you're everywhere, everywhere. How I got this far.
จบนะครับก่อนจบงานก่อนประกาศ ผู้ชนะเลิศนะครับจะมีคุณสรายุทธนะครับนักร้องประจำโรงเรียนเทพศิรินทร์นะครับมาร้องโชว์อีกท่านหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ ไม่ใช่ลูกทุ่งนะครับครับ ต่อไปเลยครับ
ครับผม ของรางวัลกันบ้างดีกว่าของรางวัลนะครับสำหรับผู้ที่เข้าประกวดนะครับ36ท่านนะครับที่เข้าประกวดในวันนี้ก็เรียกว่ามีทั้งหลายโรงเรียนเลยทีเดียวนะครับสายปัญญามหาพุทธารามเซนฟังนะครับ
ใช่ครับ
เซนโยเซฟบางนานะครับอีกมากมายนะครับ
อ่า
อาจจะจำไม่ได้ตรงนี้ก็ขออภัยไปด้วยนะฮะ ครับผม
เรามาถึงการบอกผู้สนับสนุนไหม
ผู้สนับสนุนของเรานะครับค่ายเพลงนะครับแน่นอน พลาดไม่ได้เลย Warner Music Thailand ครับ
ครับ Phonorize
Universal Music
BMG
EMI
ครับ
Rock Record อีกท่านหนึ่งครับที่ให้การสนับสนุนตรงนี้นะครับ
ครับ เราต้องกราบมากเลย
แต่เราลืมใครเลยเนี่ย
เราลืมใคร
เราลืมท่านไง
เออใช่ไหว้ไหมแต่เหมือนดูบอกว่าพระ
ครับผมท่านผมคือกรรมการให้คะแนนนะครับทั้ง3ท่านอยู่ตรงนี้แล้วนะครับท่านอาจารย์โรงเรียนของผมเองนะครับท่านแรกนะครับท่านอาจารย์อัญมณี ท่านอาจารย์อัญมณีละอองจันทร์นะครับ
ครับและท่านที่สองนะครับคือ ครับ ดังๆหน่อยครับดังๆหน่อย
แม่ผมครับแม่ผม
ท่านที่สองนะครับคืออาจารย์ พรพันธ์ใช่ไหมครับพรพันธ์บงกฎมาศนะครับครับ
ท่านสุดท้ายนะครับแม่ใหญ่ผมอีกคนหนึ่งเหมือนกันนะครับอาจารย์สุวพันธ์กาญจนมาศครับผม และกรรมการกิติมศักดิ์นะครับคุณสรายุทธนามสกุลผมไม่ทราบนะครับขออภัยด้วยครับยื่นหน่อยครับเนี่ยครับ
ครับ
นะครับใกล้เริ่มนะครับ เริ่มนะครับ เอาเป็นว่าฝ่ายเทคนิคพร้อมไหมครับ นะครับสตาฟผมพร้อมไหมครับสตาฟ นะครับ กล้องครับกล้อง นะครับกรรมการครับผมพร้อมนะครับ
พร้อมนะครับ
แล้วเพื่อนๆของผมนะครับผู้ชมท่านพร้อมไหมครับ โอ้ยเสียงดังเลยอ่ะพร้อมไหมครับ โอ้ยเสียงมันต่ำเลยขออีกทีนึงพร้อมไหมครับ
โอ้
พร้อมไหมครับ
คิดว่าผมเป็นตุ้ยก็ผมเป็นตุ้ยผมเป็นตุ้ย
ผมไม่ตุ๋ยครับ
ดังๆ
พร้อมไหมครับอีกทีนะครับขอเสียงนิดนึงครับ
เอาเงียบเลย ลงดีกว่าลงดีกว่า
โอ้ ตายแล้วนี้
อ่าฮะ
พร้อมไหมครับ
งั้น พร้อมไหม
พร้อมโอ้โห
พร้อมนะครับมีผู้หญิงก็พอแล้วผู้ชายไม่เป็นไรนะครับ
นี่ครับครับท่านแรกเลยครับ คุณพัชชาอเนกอายุวัฒน์นะครับจากโรงเรียนราชินีในเพลงที่มีชื่อว่า Everywhere ครับ
Everywhere ครับ
Show me inside out so I can see. Your perfume is creeping over me. And when I wake, you're never there. When I sleep, you're everywhere. You're everywhere. Tell me how I got this far. Why you're here and who you are. Every time I look, you're never there. Every time I sleep, you're always there. 'Cause you're everywhere to me. When I close my eyes, it's you I see. Everything I know that makes me believe I'm not alone. Not alone. That's the way you make me feel. Think that you might not be real. Now the water's getting deep. I try to wash the pain away from here, away from here. 'Cause you're everywhere to me. When I close my eyes, it's you I see. Everything I know that makes me believe I'm not alone. I'm not alone. Not alone. Ooh, oh, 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 yeah. When I touch your hand, you still understand. To feel that I breathe in, it's not we begin. You always light my way, and there comes a day you're everywhere I go. I always feel you so, 'cause you're everywhere to me. When I close my eyes, it's you I see. Everything I know that makes me believe I'm not alone. 'Cause you're everywhere to me. When I catch my breath, it's you I breathe. You're everything I know that makes me believe I'm not alone. You're everyone I see. So tell me, do you see me?
จบ นะครับ ครับผมจบแล้วท่านหนึ่งนะครับสำหรับโรงเรียนราชินีนะครับคุณพชาเอกอายุวัฒน์นะครับก็เมื่อวานนี้คงจะเห็นกันไปแล้วบ้างแล้วสำหรับโรงเรียนราชินีที่มาประกวดโฟกซองนะครับก็เรียกว่าสร้างสีสันให้กับงานนิทัศน์เทพศิรินทร์มากมายทีเดียวนะครับครับเพื่อไม่เสียเวลานะครับท่านที่สองเลยดีกว่านะครับจากโรงเรียนมหาพฤกษารามนะครับ
ครับ ใช่ ของโรงเรียนเรามากเลยครับ ครับ
ในเพลง The Day You Went Away ของ MGM คุณปรีนุชเจนพิทักษ์อะไรเนี่ยพิทักษ์ชัยนะครับขออภัยนะครับคุณปรีนุชเจนพิทักษ์ชัยนะครับเชิญนะครับ
ครับ ครับ
โรงเรียนมหาพฤกษารามอยู่ไหมครับ มาแล้วครับ ก่อนหน้านี้ใครอยู่มหาพฤกษารามไหมครับ ขอเสียงนิดนึงนะครับผม ไม่มีแล้ว